อันนี้ตัวอะไรครับ
เอ
อันนี้ตัวอะไรครับ
O
อันนี้ F ใช่ไหม
S
อันนี้ F ใหญ่
L
อันนี้ F เล็ก ไหนสะกดซิ
A
F
F
I
N
S
E
H
E
fish
P
fish
P
แปลว่าปลา
O
อันนี้มั่ง
E
F
N
A
A
N
A
fan
A
พัดลม
N
อ่า
นี่หมวยไปเลยอันนี้คือ
ใช่ใช่เอา F
เล็ม
R
อา
O
U
G
T
frog
U
แปลว่ากบ